สอนดูอาให้หน่อยครับดูอาเกี่ยวกับการเงิน
ให้จนลงไง
ให้ให้มีเงินอะไรเงี้ยอันนึงนะที่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้อะอัลลอฮ์มีพระนามนะครับที่ชอบที่จะให้เราขอด้วยพระนามของพระองค์ที่ตรงกับคุณลักษณะของพระองค์ในสิ่งที่เราขอยกตัวอย่างเช่นอยากให้มีริสกีเนี่ยก็บอกอัลรอซากอยากจะให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเงี้ยอัชชาเฟียนะครับมันเป็นการที่ทำให้เราอ่ะใกล้แล้วก็รู้จักพระองค์ในคุณลักษณะของพระองค์มากๆนะครับอย่างอย่างเช่นเรื่องการเงินเรื่องริสกีอะไรอย่างเงี้ยขอเลยอัลรอซากนะครับคุณก็ขอไปเลยอยากมีเงินอยากได้เท่านั้นเท่านี้ก็จริงๆก็ขอเป็นเป็นภาษาที่คุณเข้าใจนี่แหละ
ขอด้วยความจริงใจคือดูอาที่ดีที่สุดนะครับ
อ่า ขอไปเลยก็ล้อขอเงินพูดอย่างนี้ก็ได้นะล้อขอเงินเยอะ
ถ้าขอตังค์ผมบอกอัลลอฮ์แต่อย่าทำให้มันเปลี่ยนผมเป็นคนที่ไม่ดี
ๆใช่ใช่ใช่เนี่ยผมกำลังจะพูดคำนี้เลยการที่คุณมีเงินเยอะเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นผลดีสำหรับคุณนะเพราะฉะนั้นการที่ขอเงินเยอะเนี่ยอย่าไปทะนงตัวว่าเราจะเอาอยู่นะต้องขอต่อไปด้วยว่าขอให้ริสกีที่พระองค์ให้มาเนี่ยเป็นริสกีที่มันเต็มไปด้วยความดีกับตัวเราอ่ะแล้วก็ขอให้ให้มันนำเราไปสู่ทางที่ถูกต้องนะ
อัลลอฮ์พูดสม่ำเสมอนะผมบอกไว้ก่อนอัลลอฮ์จะให้ผู้ปฏิเสธศรัทธากับผู้ที่ไม่เชื่อพระองค์อัลลอฮ์จะให้เขามีความสุขมหาศาลเพื่อให้เขาไม่มีวันมองเห็นพระองค์แล้วก็เป็นชาวนรกเนื่องจากเขาปฏิเสธสิ่งที่คุณขอเนี่ยคุณต้องระวังด้วยส่วนใหญ่คุณจะเห็นมุสลิมจะไม่ค่อยรวยเท่าไหร่จะแบบอยู่พอดีพอดีตรงกลางหรือจน
ที่รวยก็หลุด
รวยก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่มุสลิมไงมุนาฟิกส่วนใหญ่แล้ว
ก็อ่ะอย่างพวกอาหรับที่รวยน้ำมันเยอะๆก็เห็นป่ะลูกหลานเป็นไง
ก็ส่วนใหญ่ก็มันหลุดหลุดหลุดนะทุกคุณสมบัติของคนชั่วเนี่ยอยู่ในพวกนั้นหมดแต่ปากพูดว่าเป็นมุสลิมระวังการทดสอบด้วยรวยเนี่ยน่ากลัวที่สุดน้อยคนที่จะไม่หลงน้อยมากนะบอกไว้ก่อนมันคิดว่าตัวเองแจ๋วเสมอจะลืมไปเลยว่ามันเคยเป็นดูอาเราถ้าเราขอเราให้รวยนะเราจะลืมไปเลยว่ามันเคยเป็นดูอาวันที่สำเร็จเราจะลืมไปเพราะอะไรว่าพอเรารวยคนจะเริ่มเข้ามาแล้วก็เริ่มทดสอบเราบอกโอ้ทำยังไงอ่ะทำไมถึงรวยจังเก่งจังเลยนะทำยังไงอ่ะทีนี้เราเริ่มพูดแล้วอ๋ออยากรวยทำอย่างนี้ครับผมทำอย่างนี้ครับผมอย่างงนอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับลืมไปเลยว่าเราขออัลลอฮ์และให้อะไรอัลลอฮ์ให้เรารวยอัลลอฮ์ให้เรามีโอกาสถึงได้เจอคนเหล่านี้จึงทำให้เรารวยแต่เราจะเอาเครดิตเองพอพูดเยอะๆคนมาซูฮกเยอะๆเนี่ยเราจะคิดว่าเราเป็นเทพเราเป็นพระเจ้าเองเราคือทำด้วยตัวเองอัลลอฮ์เขียนย้ำแล้วในคำเรียนกุรอานพอฉันให้ริสกีเขาเยอะๆเขาจะพูดสุดท้ายว่าเขาเป็นไปด้วย
บททดสอบ อืม
knowledge ของตัวเองด้วยความรู้ของตัวเองด้วยความเก่งกาจของตัวเองแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเวลารวยปั๊บการเลียก็มาเหมือนกันตะกับบดมาความหยิ่งพยองมาและหยิ่งพยองคือลักษณะที่แท้จริงของชาวนรก
เราบอกมีแค่นิดเดียวอ่ะก็ไม่ได้เป็นชาวสวรรค์
ไม่ได้เป็นชาวสวรรค์ผู้ที่รู้ว่าการทดสอบของอัลลอฮ์คืออะไรที่แท้จริงเนี่ยเขาจะระวังเรื่องการขอขอให้ผมมีแค่ผมพอใจพอขอให้พอดีที่พอใจพอและอย่าให้มันหลุดไปเพราะนี่เป็นการทดสอบที่หนักผมบอกยิ่งกว่าความจนเยอะผมบอกได้แค่นี้เชื่อผมเถอะการมีเงินเยอะเป็นการทดสอบที่ยิ่งกว่าความจนเยอะหนักมากครับทดสอบเพราะเป็นการ
เพราะเราจะไม่ค่อยรู้ตัว
ไม่รู้ตัวแล้วไม่รู้ว่าตกลงอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ให้หนักจริงๆนะให้เรามากจริงนะผมจะสงสัยแล้วตกลงอัลลอฮ์รักผมหรือต้องการให้ผมหลงเพราะอัลลอฮ์พูดและพูดอีกในกุรอานว่าเวลาฉันจะปิดตาใครฉันจะให้เขาให้แบบมหาศาลแล้วคุณเห็นส่วนใหญ่แล้วคนรวยเนี่ยมีดีๆมีเยอะป่ะยากนะครับเอาเปรียบคนหาวิธีเอาเปรียบแล้วมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆคนดีส่วนใหญ่น้อยที่เป็นคนรวยมีไม่มีผมก็เคยเห็นแต่น้อยส่วนใหญ่ดีกันเองระหว่างคนรวยและ
เออมีมีเคล็ดลับอันนึงอันนี้คุณโตบอกผมแล้วก็มีพี่ที่สนิทกันคนหนึ่งบอกผมการอิสติกฟาร์การขออภัยโทษเนี่ยยิ่งเรารำลึกถึงพระองค์ขออภัยโทษพระองค์ตลอดเวลาเท่าไหร่เนี่ยอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์เนี่ยพูดตลอดเวลาว่างก็พูดว่างก็พูดรำลึกถึงพระองค์พระองค์อ่ะจะเปิดริสกีให้แบบที่เราพอใจเสมอแล้วมันจะเป็นความพอใจที่มากับความถ่อมตนมันสวยงามมากนะเนี่ยคือคือผมแบบเพิ่งมานั่งปฏิปต่อเนี่ยการที่แบบเออที่ทำงานอยู่ไกลหน่อยผมก็จะได้มีโอกาส อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ คือวันนึงจะได้มีโอกาสทำได้ได้สม่ำเสมอเราจะไม่ค่อยเจอทางตันอ่ะจริงๆอ่ะเราอยากได้เงินอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าเราจะได้โล่งเราจะได้สบายเราจะได้ไม่เจอทางตันใช่ป่ะแต่ว่าการที่มีทางโล่งตลอดที่มันมากับความถ่อมตนเนี่ยนะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์แปลว่าเราขออภัยโทษคือเราไม่มีวันทำได้พออ่ากับที่อัลเลาะห์ให้เราแล้วอัลเลาะห์ก็เปิดทางโล่งเปิดทางโล่งที่มาพร้อมกับความถ่อมตนเนี่ยคุณจะโล่งตลอดเวลาแล้วคุณจะยากที่จะพยองมากเพราะว่าปากคุณหัวใจคุณเนี่ยขออภัยโทษตลอดเวลาว่าเรายังทำไม่พอเรายังดีไม่พอเรายังดีไม่พอเรายังดีไม่พอแล้วเราก็เปิดทางโล่งเราก็บอกว่าเรายังดีไม่พอเรายังดีไม่พออันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะอันอันนี้คุณโตเขาแนะนำผมมาแล้วก็เนี่ยมีมีบางที่
ท่านนบีบอก
อ่าอ่าที่ที่เขาเพิ่งไปฟังฮะดีษนี้มาแล้วเขาก็ทำแบบเนี้ยก่อนหน้านี้เขามีมีแบบมรสุมรุมเร้าชีวิตเขามากเลยเขาบอกว่าตอนนี้มรสุมมันก็ยังเหมือนเดิม <laughs> แต่ แต่แต่ว่าคือแต่ละลูกมาเนี่ยเขาจะเห็นมีทางออกที่เหลือเชื่อแล้วมันก็จะเป็นทางออกที่มาพร้อมกับความถ่อมตนผมอยากแนะนำคนคนทำ
ท่านนบีบอกอัลลอฮ์อัลลอฮ์ขอฉันอีกเพื่อที่ฉันได้ให้ให้ออกไปให้มากท่านนบีขอให้มีเงินมีอะไรเนี่ยเพื่อให้ให้นะเพื่อให้ได้ให้ให้ให้ไปอีกเงินเป็นของอัลลอฮ์ในโลกนี้ที่อัลลอฮ์ให้เราบริหารบริหารให้ถูกต้องทำให้บ้านเรามีกินกินดีอยู่ดีให้คนอื่นนอกจากบ้านเรากินดีอยู่ดีด้วยอยากขอตังค์เพราะว่าอยากจะขับรถแพงเหมือนคนอื่นส่วนใหญ่คนอยากได้ตังค์เพราะดูละครดูพวกยูทูบเบอร์สปอร์ตกันล้วนๆเลยราคา
อืม อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านเกินตัวกันหมดทุกคนสร้างบ้านโชว์กันตลอดทุกคนคนสมัยนี้พยายามจะบอกว่าตัวเขาสำเร็จด้วยการเอาวัตถุมาบอกความสำเร็จแต่จริงๆเราอย่าเอาอย่างคนพวกนี้คุณก็จะเป็นเหมือนกันกับเขาถ้าเป้าหมายคุณคือรถสปอร์ตบ้านรวยๆเครื่องเสียงแพงๆฮะไม่อายที่จะพูดเลยซื้อของสิ้นเปลืองเหล่านี้โดยที่ยังมีคนจนอยู่หน้าที่ของผู้ศรัทธาก็คือเวลาเราให้ให้ครอบครัวเรามีกินดีอยู่ดีก่อนหลังจากนั้นอย่าคิดว่าจะมาเอาอะไรมาเสริมบารมีเราไม่ใช่บารมีมาจากการทำตามที่อัลลอฮ์สั่งพอเราพอแล้วหลังนั้นคุณเริ่มวางเป้าแล้วทำยังไงให้คนอื่นที่ไม่มีญาติระดับที่ห่างมีใครที่ยังมีปัญหาไหมคนในตำบลเรามีไหมคนในอำเภอเรามีไหมคนในประเทศเรามีใครมีลำบากไหมเริ่มวางแผนว่าเราทำยังไง ให้เอาเงินที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยให้คนเหล่านั้นเพื่อให้เราได้ความพอใจจากอัลลอฮ์ว่าเราบริหารเงินจากอัลลอฮ์ได้ถูกต้องถ้าคุณคิดวางเป้าหมายคุณอย่างเงี้ยคุณจะไม่ค่อยขอเงินเท่าไหร่หรอกเพราะคุณจะกลัวว่าคุณรับผิดชอบได้ดีพอหรือเปล่าขอได้ขอแต่ผมแค่เป็นห่วงมากผมไม่ไม่เคลียร์ว่าคุณขอเงินเนี่ยคุณขอเพื่อปลดหนี้หรือขอเพื่อทำตาม standard การอยู่ของสังคมปัจจุบันซึ่งมันคือเปลือกล้วนๆมันต้องระวังนิดหนึ่ง
เงินเป็นภาระเรารู้ว่าจุดมุ่งหมายเราคือโลกหน้านะเงินเป็นภาระที่เราจะต้องใช้ให้ถูกต้องแล้วต้องไปตอบคำถามถ้าเราได้เงินมาแล้วเราคือเงินเป็นของอัลเลาะห์ถ้าเกิดอัลเลาะห์ให้มาในมือเรามันมันก็เป็นภาระสำหรับเรานะคือไม่ไม่ได้บอกว่าให้ไม่ให้ขอนะครับแต่ต้องรู้ว่ามันคือความรับผิดชอบที่เราจะต้องใช้มันให้ถูกต้อง
ได้มาแล้วระวังแค่นั้นแหละครับ
ครับ